ครับผมก็วันนี้จะพามาสักการะพระธาตุหลวงจอมยองในเมืองยองรัฐฉานประเทศพม่านะครับผม ที่เห็นนี่เป็นพระพุทธรูปปางนอน องค์ใหญ่นะครับผมองค์ใหญ่ ศิลปะก็คล้ายๆของทางล้านนาแล้วก็ผสมของทางไทยลื้อเวียงเมืองยองนะครับ พระธาตุหลวงจอมยองแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่ชาวไทยลื้อ เมืองยองเคารพนับถือนะครับผม ถือว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวเวียงเมืองยองเลยก็ว่าได้ ซึ่งพระธาตุแห่งนี้แต่ละปีก็จะ มีงานสักการะประจำปีแล้วก็จะมีการสักการะ มีประเพณีสักการะนะผู้คนก็หลั่งไหลกันขึ้นมาประจำปีแต่ละปีนะผม ตั้งอยู่บนเนินดอยเนินเขา ถ้ามองบนพระธาตุลงมาตรงนี้ก็จะเห็น เรียกว่าวิวทิวทัศน์ของเวียงเมืองยองรัฐฉานพม่านะครับผม ก็เมืองยอง ก็ถ้าในประวัติศาสตร์ก็จะถือว่าเป็นต้นกำเนิดตระกูลของพี่น้องชาวยองนะที่ อยู่ทางลำพูนเนาะอพยพไปอยู่ทางลำพูนนะ ก็ต้นถิ่นกำเนิดก็จะอยู่ประมาณแถวนี้นะครับผมเรียกว่า เวียงเมืองยอง ชาวยองชาวลือนะครับผม วันนี้พามาสักการะบนพระธาตุแห่งนี้นะครับผมแล้วก็จะ พาเดินรอบๆนะฮะ พระธาตุแห่งนี้ถ้าใครได้ มาเมืองยองนี่ต้องมีโอกาสขึ้นไปสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญของเวียงเมืองยองรัฐฉานนะฮะ พามาเดินสักการะดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม องค์พระนี่ก็เป็นทาสีทองนะครับผม ตลอดทั้งองค์ ในแต่ละปีถ้าเวลามี ประเพณีประจำปีสักการะพระธาตุแห่งนี้ผู้คนก็จะ หลั่งไหลกันขึ้นมานะครับผมปีงานปอยงานบุญ เรียกว่าปอยขึ้นพระธาตุหลวงจอมยองนะครับผม ทั้งชาวไทยลื้อไทยใหญ่ไทยเขินนะฮะ ต่างถิ่นต่างที่ถ้ามาเมืองยองก็จะต้องมาสักการะตรงนี้นะครับผม ดูบรรยากาศไปรอบๆ ส่วนพระพุทธรูปที่เห็นนี่ก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมี ใต้ฐานจะเห็นสังเกตจะมีรูปปั้นหัวช้างนะครับผม ตรงนี้ถ้าในประวัติศาสตร์จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เวียงเจียงช้างเจียงจ้างนะเจียงจ้างหรือเชียงช้างนะผม ก็มันจะอยู่ในหนึ่งในตำราประวัติศาสตร์ของเวียงเมืองยองเพราะฉะนั้น ช้างเหล่านี้ก็เรียกว่ามีความหมายนะครับผมสำหรับ บน ชาวเวียงเมืองยองนะครับผม ก็มีคนมาสักการะอยู่เรื่อยๆนะนักท่องเที่ยวก็มีโอกาสได้มาก็จะมากันนะครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีทางเมืองยองนะครับผม ขอบคุณครับผม